การเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศไทย สู่ความเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียน เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คุณโอทีแล้วครับ
ครับ
ที่ผมเดินทางไปทางเหนือเมืองล้านนาไทยที่ทรงเสน่ห์งดงามล้ำค่าอีกแห่งหนึ่งก็คือที่จังหวัดน่านครับ
ครับ อืม
นี่ครับ จังหวัดน่านยุคใหม่สมัยนี้ต้องบอกว่ามิธรรมดานะครับ นอกเหนือจากจะมีมรดกทางธรรมชาติ ทางศิลปะประเพณี วัฒนธรรมล้ำค่าตระการตา เป็นที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวทั่วไทยและทั่วโลกแล้วนะครับ
อืม
ปัจจุบันครับ จังหวัดน่านยังเพิ่มเรื่องของอารยสถาปัตย์เรื่อง Tourism for All รองรับกระแสสังคมผู้สูงวัย และกระแสโลกยุคใหม่ในปัจจุบันและอนาคต เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่เห็นในภาพท่านแม่ทัพใหญ่ การคิกออฟ...เมืองอารยสถาปัตย์ต้นแบบทั่วไทยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วครับนี่ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็เดินทางนำทัพหลวงของกระทรวงพมและเครือข่ายพันธมิตรนะครับ ทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ปตทครับนี่ครับ ปั๊มอารยสถาปัตย์จัดหนักทั่วไทยกว่า หนึ่งร้อย สาขาในปีนี้นะครับ
อืม
ครับ
ก็ไปร่วมรวมพลัง ลงนามปฏิญญาว่าเราจะรวมพลังทุกภาคส่วนนะครับ นี่ครับสายการบินไทยแอร์เอเชียด้วย ขอบพระคุณที่ช่วยขนมนุษย์ล้อจากจังหวัดต่างๆ เดินทางรอแรมมาไกลมาจังหวัดน่านครับ
อืม
ทั้งภาคใต้ภาคอีสานนี่นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะมาร่วมรวมพลังเขียนบันทึกประวัติศาสตร์ในยุคสมัยของพวกเราด้วยมือเราเองนะครับ
อืม
ว่าบัดนี้จังหวัดน่านภาคเหนือของไทย เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่จะพร้อมล้อมหลอมรวมใจ ในการที่ว่าที่ไหนเคยมีแต่บันไดแคบๆชันๆ ก็เพิ่มทางลาดเข้าไป พิพิธภัณฑ์เก่าๆ พื้นที่ไม่ได้จัดเตรียมเรื่องของ friendly design ตั้งแต่สมัยโบราณ ก็ใส่ลิฟต์หรือว่าใส่แพลตฟอร์มลิฟต์อะไรต่างๆ ไม่มีหลายวิธีครับ
อืม
คุณอกุทีละครับนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ชุดสวยงามพื้นบ้านพื้นเมืองจังหวัดน่านเนี่ยยังมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมจัดเต็มเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ ห้องน้ำที่เคยมีเฉพาะหญิงชาย พ่อแก่แม่เฒ่า คนสูงวัยคนใช้รถเข็นผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการเข้าไม่ได้ ใช้บริการไม่สะดวก
อืม
ก็ปรับปรุงใหม่เป็นห้องสุขา friendly design จัดเต็มแบบปั๊มปตทเขาเลย
ครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญที่แม่ทัพใหญ่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วพร้อมกับมหามิตรอารยสถาปัตย์เดินทางรอนแรมกันมาจากที่ต่างๆเนี่ยไปที่จังหวัดน่าน โดยท่านพ่อเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดยุคประวัติศาสตร์ในปัจจุบันนี้ก็คือท่านผู้ว่าสุวัฒน์พรหมสุวรรณนะครับ
อืม
เป็นแม่ทัพใหญ่ในส่วนของฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น
อืม
นะครับ เป็นประธานในการประสานทุกภาคส่วน ทั้งผู้นำอบตอบจเทศมนตรีเทศบาลต่างๆ แล้วก็ ภาคเอกชนที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็มาจับมือกันมารวมพลังกันว่า เริ่มตั้งแต่เอาตามกฎหมายก่อนพื้นฐานนะครับ ที่จอดรถสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นนะครับ ที่จอดรถต้องกว้างกับปกติซ้ายขวาเนี่ยประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ เพราะว่าคนที่นั่งวีลแชร์เขาต้องมีพื้นที่ในการขึ้นลงรถถูกไหมครับ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ตามกฎหมาย และก็มี หนึ่งร้อย ที่จอดสำหรับปกติเนี่ยจะต้องมีที่จอดวีลแชร์อย่างน้อย สอง ที่อย่างนี้เป็นต้น
อ่า
นะครับ
ครับ
ทางลาดต้องมี แล้วก็เป็นทางลาดมาตรฐานคือไม่ชัน ไม่แคบ ไม่ลื่น ไม่อันตรายมีราวจับแบบนี้ครับสู่ราชการเลยครับนี่เห็นไหมฮะนี่ดีมากเลยนะครับ โอ้โห
อืม
ไม่น่าเชื่อว่า ต่างจังหวัดห่างไกลอย่างจังหวัดน่านเมืองดงดอยเนี่ยทำได้ขนาดนี้ผมว่าให้ ห้า ดาวเลยครับ นี่เตรียมป้ายห้าดาวมาให้แล้วนะครับมอบให้ผู้ว่าไปแล้วครับ
ครับ
นี่ห้องสุขาที่เคยมีแต่แคบๆ คนใช้วีลแชร์พ่อแก่แม่เฒ่า คนป่วยพักฟื้นเด็กเล็ก เข้าไม่สะดวกไม่ปลอดภัย ปรับใหม่ทั้งจังหวัดจากนี้ไปครับ
อืม
ดังนั้นผมก็เลยขออนุญาตเรียกกันว่า เป็นการคิกออฟว่าที่เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล จังหวัดน่านว่าที่เมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนเข้าถึงเที่ยวได้ ใช้บริการได้ ใช้ประโยชน์ได้ ตรงตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรม ทั่วถึงและเท่าเทียม นี่แม่ทัพใหญ่ต้องมาจับมือแสดงความยินดีก่อนแล้วครับ <laughs> นี่ฮะ อ่ะไปฟังเสียงนะครับ ท่านอดุลแล้วก็ท่านผู้ว่าท่านมี
ครับ
จิตวิญญาณวางวิสัยทัศน์อนาคตเป้าหมายของจังหวัดน่านและเมืองไทยเรื่องของ friendly design อารยสถาปัตย์จัดเต็มมายังไงบ้างครับ เชิญครับ
วันนี้เห็นภาพของการบูรณาการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคสังคมที่ได้ร่วมกันทำมานะครับ ก็ชัดเจนว่าตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่องการเดินทางด้านขนส่งเรื่องของเส้นทาง เรื่องของที่ท่องเที่ยวนี่ทำอย่างมีความเชื่อมโยงจะทำให้ทุกคนนี้มา ไม่ว่าเป็นผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ ได้เข้าถึงตรงนี้อย่างอย่างเสมอภาคเท่าเทียม โดยโดยหลักการเนี่ยคือมันต้องเชื่อมโยงแต่ต้นทางคือบ้าน ขนส่งนะครับ แล้วก็ที่ท่องเที่ยวที่ศึกษาที่ทุกอย่างคือต้องมีความเชื่อมโยง เพื่อให้คนได้มาได้มาได้ ไม่ว่าเป็นที่ว่าผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยได้สะดวกในการเดินทาง ที่ปราศจากอุปสรรคต่างๆนะครับ แล้วก็ในเมืองน่านมีจุดแข็งคือเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองเก่า มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจมาก แต่ว่ามีอารยสถาปัตย์เนี่ยเป็นเรื่องของ สิ่งที่เป็นอารยะนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเป็นจะทำให้ อะไรที่มันมองภาพได้ได้อีกระดับหนึ่งไปเลยนะครับนะครับ
ท่านผู้ว่าครับแหมนโยบายจังหวัด โดยท่านผู้ตรวจการด้วยนะครับ
เต็มที่เต็มที่
เรื่องของอารยสถาปัตย์ระบบขนส่งก่อนครับผู้ว่าครับ
ครับก็ทางทีมงานของท้องถิ่นเขาเข้มแข็งเพียงแค่รับนโยบายจากพระท่านรัฐมนตรีมาก็ก็ทำกันเต็มที่ผู้ว่ามีแต่ยืนปรบมืออย่างเดียว ปรบมืออย่างเดียว
ผู้ว่าฝ่ายกำลังใจ
ครับ เราขี่จักรยานขี่จักรยานตรวจ
อ๋อนี่
ใกล้ชิดเข้าถึง เราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความสุขอันดับเจ็ดของประเทศ
โอ้อันดับเจ็ดนะครับ
ครับ
แต่อันดับหนึ่งนครพนมนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะพาผู้นำท้องถิ่นไปดูงานที่นครพนม เพื่อมาปรับใช้ที่นี่
เดี๋ยวไปวันคิกออฟนครพนมสู่อาเซียนเลยดีกว่าเนี่ย
เนื่องจากว่าวัดพระธาตุแช่แห้งเองเป็นโบราณสถานซึ่งอยู่ในการดูแลของกรมศิลปากรนะครับแล้วก็การดูแลทางสำนักพุทธด้วยนะครับส่วนที่การบูรณะเองเพื่อให้โอกาสนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการเนี่ยสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้การเชื่อมโยงพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุง ทุกคนที่เข้ามาพระธาตุแช่แห้งนี้บริเวณนี้อยากจะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครบทุกที่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
ก็อุตส่าห์เดินทางไกลมานั่งเครื่องบินมานั่งรถมา เจ็ดร้อย แปดร้อย โล
ครับ
ก็อยากจะมาถึงพื้นที่ทุกแห่งได้สิ่งเหล่านี้เรากำลังพยายามสร้างโอกาสให้กับคนทุกคนครับ
อีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวไทย ที่จังหวัดน่านนะครับมาร่วมรวมพลังทำสิ่งที่ดีงามเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินด้วยกันเพื่ออนาคตของชาติไทยเพื่อลูกหลานของเราในวันข้างหน้า
อืม ครับ
เขาจะได้พูดถึงคนรุ่นเราผู้หลักผู้ใหญ่สมัยเราว่าได้จัดทำอะไรให้กับคนรุ่นต่อไปบ้าง
อืม
อย่างน้อยเรื่องหนึ่งที่เราทำได้ด้วยมือเราเองเนี่ยก็คือเรื่องการส่งเสริมพัฒนาขับเคลื่อน Friendly Design อารยสถาปัตย์หลักการออกแบบที่เป็นสากลเป็นธรรมเป็นมิตรกับคนทุกวัยและเพื่อคนทั้งมวลขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทยของเราไปสู่ความเป็นเมืองมหาอำนาจศูนย์กลางอารยสถาปัตย์ Friendly Design ในภูมิภาคอาเซียนนับจากนี้ไปด้วยกันนะครับ
อืมอืม
จะเห็นได้ว่าหลังจากคิกออฟโบกธงแล้วก็ลงนามที่ศูนย์ราชการจังหวัดน่านแล้วนะครับท่านแม่ทัพใหญ่อดุลแสงสิงแก้วก็พาคณะของเรานำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองน่านเนี่ยไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวสำรวจศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของททท.ไปดูปั๊มปตท.ไปดูเซเว่นอีเลฟเว่นล่าสุดเนี่ยทางคุณสุประชัยเจียรวนนท์นะครับคุณองค์ธีรักษ์คุณผู้ชมครับ
ครับ
น่าชื่นใจมากเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมีอยู่ เจ็ดพัน กว่าสาขาทั่วไทยที่ผ่านมาพี่น้องมนุษย์ล้อผู้พิการผู้สูงวัยก็มักจะมาบ่นให้ผมฟังว่าเข้าเซเว่นไม่ได้เพราะเจอแต่บันไดเจอแต่ขั้น
อืม ครับ อ่า
บัดนี้วันงานเนี่ยนะครับที่เราไปตรวจที่ทำตีไปสำรวจ Friendly Design ที่ปั๊มปตทสาขาเมืองน่านนะครับคุณสุประชัยเจียรวนนท์นะครับส่งเลขาเบอร์หนึ่งมาเลยนะครับมาจดมารับฟังข้อมูลว่าเซเว่นต้องปรับอะไรบ้าง
อืม อืม
เพื่อให้รถเข็นเนี่ยเข้านอกออกในทั่วถึงทุกทุกเคาน์เตอร์ของร้านเซเว่นได้ทุกสาขาทั่วไทย ท้าชนญี่ปุ่นแล้วครับจากนี้ไปนะครับไม่ธรรมดานะครับขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนี่ในเซเว่นนะฮะนี่ในร้านเซเว่นที่ปั๊มปตทครับจากนี้ไปเนี่ยจะไม่เฉพาะปตทไม่เฉพาะโฮมโปรนะครับจะมีเซเว่นเป็นพันธมิตรใหญ่ของเราเป็นมหามิตรอารยสถาปัตย์ด้วยนะครับ
ครับ
ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยกันทำเพื่อสังคมของเราเพื่อชาติบ้านเมืองของเราเรื่องนี้ลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยินได้ฟังคงจะยิ้มแฉ่งตรงนี้แหละครับเพราะนี่คือนโยบายของท่านเลยนะครับช่วยกันส่งเสริมสิทธิมนุษยชนขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้านหนึ่งคือช่วยกันส่งเสริมสร้างทำพัฒนา Friendly Design อารยสถาปัตย์นี่แหละครับ
ครับ
และวันที่ผมไปน่านนี่นะครับที่ท่านดุลพาไปนี่นะครับก็ที่ขาดไม่ได้ต้องเอานิตยสารฉบับแรกของไทยและโลกไปด้วยนะครับ
ครับ
Friendly Design Magazine ไปแจกจ่ายไปเผยแพร่พี่น้องชาวจังหวัดน่านได้เห็นว่าบ้านเมืองของเรายุคของเราเนี่ยได้สร้างทำอะไรบ้างเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินในอนาคตจากนี้ไป
อ่า อืม
คนถามถ่ายกันเยอะมากครับถามอะไรทราบไหมครับเวลาไปน่านครับ
ครับ
ถามว่าเหรียญหนุมานจะเปิดจองเมื่อไหร่ครับ
อืม อืมเปิดจองเมื่อไหร่
มีข่าวเรื่องนี้ เปิดจองเมื่อไหร่ผมบอกนี่แม่มันก็เกี่ยวกับเรื่องอารยสถาปัตย์เพราะหนุมานเนี่ยมาช่วยพัฒนาอารยสถาปัตย์ของเรานะครับ
ไม่ตอนที่คุณกฤษณะไม่อยู่เนี่ยแล้วปล่อยเสียงสัมภาษณ์อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าจองทางเน็ตก่อน ใช่ไหมส่วนหนึ่งจองทางเน็ตก่อนแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ค่อยจองโดยตรงอีกทีนึงทีนี้จองทางเน็ตเนี่ยคนก็ถามว่าแล้วเมื่อไหร่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็คอยติดตามข่าวนะครับทางสถานีข่าวเนชั่นแล้วก็ทาง Facebook เว็บไซต์ Friendly Design Thailand นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ทางกระดานพุทธศิลป์อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ในเว็บไซต์ ยู อมิเลต ดอท คอม
ทางรายการนี้ด้วย
และทางรายการเราจะเป็นเนี่ยบอกข่าวเผยแพร่แฟนๆรายการทั่วโลกสิบแปด
เออ จะบอกล่วงหน้าก่อน อ่า
สิงหาคมนี้ สิบแปด นาฬิกานะครับเพราะเลขแปด Infinity อาจารย์เฉลิมชัยก็ออกแบบไว้ไงเหรียญ Infinity อะว่าอารยสถาปัตย์จะช่วยชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยยังไม่มีที่สิ้นสุดเลยรวยทั้งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
แล้วสิบแปดสิงหาคมสิบแปดนาฬิกา
สิบแปดนาฬิกาเราจะเปิดออนไลน์ก่อนครึ่งหนึ่ง
จองใช่ไหม
อ๋อ
ประมาณประมาณสัก
จอง
หมื่นห้าพัน เหรียญทุกทุกเนื้อนะครับโทษไป
อืมอืมอืม
เจ็ดเนื้อครับเจ็ดเนื้อโลหะสำคัญครับ
อืม อืม
ประมาณหมื่นกว่าเหรียญก็จะเปิดออนไลน์ทั่วโลกเลยนะครับท่านก็ต้องใช้ความสามารถในความรวดเร็วในการเข้าไปจอง
ครับ อืม อืม
แล้วก็อีกครึ่งนึงเนี่ยจะไปเปิดจองในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลใช้เป็นภาษาสากลส่งไปทั่วโลกแล้วตอนนี้ว่า Thailand นำก่อนเลยไทยแลนด์เราชาตินิยม
ครับ ครับ
Thailand Friendly Design Expo สองพันสิบหก ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งเดียวประวัติศาสตร์ประเทศไทยสถานีข่าวเนชั่นเนี่ยเราจะเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดสดไปทั่วโลกครับคุณอกุธิระครับ
อืมอืม
หนึ่ง สอง สาม ธันวาคมผมก็เลยเรียนนำเสนอบิ๊กบอสไปแล้วครับคุณอดิศักดิ์ครับก็จะมาช่วยกันส่งเสริมขับเคลื่อนผลักดันเนี่ยให้ประเทศไทยเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์ให้ได้ในยุคสมัยของพวกเราเลยครับ
ครับ